สวัสดีจ้า กลับมาพ้อกันอีกแล้วเนาะกับช่องรสมือนาง กับสาวพิมพ์สาวหนองคาย จากบ้านเบิดใหญ่ มื้อนี้พามาขุดมัน มาเก็บมัน แล้วก็เอามันขึ้นรถจ้า มื้อนี้พ่อเพิ่นก็จะใช้เป็นรถไถใหญ่ไถ งัดหัวมันขึ้นมาแล้วเราก็จะย่างเก็บกันเด้อจ้า นี่เป็นเทื่อแรกของพิมพ์เด้อบ่เคยเฮ็ดสวนมันจักเทื่อ เคยแต่เกี่ยวข้าวปลูกผักปลูกหญ้าอิหยังจั่งซี้ล่ะ เทื่อนี้ก็เป็นเทื่อแรก จักสิเป็นจั่งใดมาเบิ่งกันเด้อพี่น้อง มาช่วยพ่อกับแม่เพิ่นให้มันแล้วเร็วๆ ไปเก็บมันกันจ้า ช่วงพักหม้องเฮ็ดงานเพิ่นปิดปรับปรุงจ้ะ ก็เลยกลับมาบ้านออกพรรษาแล้วก็ ว่างก็เลยมา ซอยพ่อกับแม่แล้วเก็บมัน
เงาหนึ่ง
เงาหนึ่ง
ตีไม่ว่าง
ห่อหน้าจนว่าบ่เห็นอีหยังพู้นนะ เห็นบ่นี่
มันงามงามคักๆหัวเดียวเท่านี้หา4
แว่นก็ใส่
โล5 โล
ไป ใส่ถุงมือแล้ว
มันงามคัก ไปเบิ่งสวนเพิ่น
พี่พวนบ่
ใหญ่ยาก
โอ้บ่ยามมาแล้วติ
ตาจุกอยู่
อันนี้ต้นหยังต้นมะขอบ่ โอ้ มาบ่ทันเนาะบ่ได้กินเนาะ
โอ้แต่ผู้อยู่นี่ก็บ่ได้กิน แม่งมันเน่ามันอันนั้นเบิดมันโดนเบิด
กรุงเทพขายบักแพงนึง
นากูสิต้องใส่ ต้องไปฝาก
บักองุ่นยังถูกกว่านะ
อยู่บ้านฉันห่างหินคือว่า
ป๊าดอยู่นาน่ะเนาะหวนเนาะ มันต้องมาเป็นหัวเงา
ให้ตีนหัวมันแหละ
เข้าใจกัน
ให้
ดึกอย่างเมืองจีนไอ้นี่ล่ะ
ขาย
นกให้หยวกขาย
มีบ่บัดนี้ บ่มีอ้าย คันเดมันบ่มีเนี่ย
บ่มีก็สิมีมันคัดไป
ไปดึงออกอย่างบ่มีเนาะ
มีเด็กต่อมันน่ะพิมพ์
หัว มัน
มีเด็กต่อมัน
ถ้านักเรียนเข้าไป ย่ามเราไถดีเป็นหน้าที่สูง ยังเห็นอยู่ว่าเดียว วันนั้น
ถ้ามันคนนี่ให้แน่กูข้อตายเลย
แล้วเราจะไปนะจะได้ว่ากัน
เอา โยนมัน
ย่ามไป ข้างล่างข้อตายข้อตายไปตายที่ตัว ถ้าย่าม ข้อตายที่เขา ใจก็ใจถึงนี้ก็ถูก งาน
อยากทำเดี๋ยวไปเนาะ
เออ กูหันใจก็ได้กูไม่รู้สึกได้ทางโน้นนะ
อยากโดนดึงเชือกออกเลยเนาะ
เอาแม่เหรอ
ไปหาย่างเขาไม่ป้ากับย่านเหยียบงู
โควิดเครียด อยากฆ่าตัวตายอยากผูกคอตายใส่ซื้อพัดลมมันว่าพัดลม อันเพดานยานพัดลมพัง กูคิดเลยกลัวพัดลมพังก็ไม่เอาแล้ว ต้องขอ
โอเคค่ะ แต่ขายได้ ก็ยากเดี๋ยวที่หนี ยากไปอะไรแล้วที่มันเนี่ย
ลุงหักรถ
ไป แม่ เนี่ย มันน้อย เนี่ยเราเป็นเนาะ ก็เอาไปเผาทานกันอยู่ว่ะ
ค่ะพอแล้วหมุนน็อตก่อนน็อตมันหลวม น็อตไถน่ะมันหลวม ฮะ ล้างรถเลยพุ่นน่ะสวนถั่ว กำลังรดน้ำอยู่ มื้อนี้ก็สิได้เก็บอยู่จ้ะเก็บไปขายอยู่ได้เก็บซุมื้ออยู่ แม่เพิ่นเก็บแล้วก็ให้เอื้อยไปขาย พอได้กินได้ใช้นั่นล่ะ อยากกินอิหยังก็เก็บเอาในสวนบ่ต้องหาไปหาซื้อบักพริกก็มีบักนาวก็มีบักถั่วก็มี ผักขาก็มีบักแข้งบักเขือ มีครบเบิด ป่ายาง เพิ่นก็กรีดยางซุมื้อเด้อจ้ะ คุณน่ะคุณแม่ อันนี้ป้า ใจดีเฮ็ดแนวกินให้กิน มาขุดมันซอยมาเก็บมันซอย ซอยกันแล้วก็เดี๋ยวสิพาไปกินนั่นลาบป่าอยู่หน้าป่าพอนี่ล่ะพี่น้องกัน
อาการเขาบ่แซ่บ
อันนี้คือกำลังตัดลำมันอยู่เด้อจ้ะ พอแล้วเอาขึ้นรถ ที่ตัดแล้ว เอาขึ้นรถจะไปร้านมันละ คือขุดแล้วเบิดแล้วจ้ะให้นี่ เดี๋ยวพากันตัดลำมันแล้วก็ ใส่รถไปขายจ้ะ
เหลียวแต่ปลาอย่างปลามัน
นี่ ขุดขึ้นมาจากดินแล้วก็ ต้องตัดออกจากเหงามันนะจ้ะ อันนี้ป้าแล้วตัด มือตัด ตัดออกจากเหงาแล้วก็
คือ
พุ่นน่ะ
ครึ่งลก
แล้วก็แบกขึ้นรถตัวน้อยๆพ่อน่ะ แบกเอาผู้เดียว <laughs> แบกผู้เดียว
แบกคนเดียวแต่แบ่งปันไปหลายตอน
<laughs> เนี่ย คนตัด4คน
ที่ละมีบ้านซ้ายท้องก็เป็นที่ละ
คือตอนนี้รถอีเถามันบ่ไปแล้วเดี๋ยวพ่อเราสิเอา รถไถไง ดึง ลากอีเถา บ่สั่นก็บ่ไปพี่น้อง พ่อเราสิเอารถไถไงลากอีเถาละ เอาโซ่เกี่ยวกัน น้องก็จะเป็นผู้ขับ ไปได้แล้วจ้ะ อีเฒ่ามันบ่มีแห้งต้องลากมันไป เรียบร้อย คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง แล้วสำหรับมื้อนี้ ไปหากินข้าวกินน้ำกินข้าวแลงกัน กำลังใจให้สาวหนองคายคนนี้แหน่เด้อ ช่วงนี้มาซอยแม่เฮ็ดสวนเฮ็ดไร่เฮ็ดมันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ซอยพ่อซอยแม่ซื่อๆจ้ะ
ใช้เงินเป็นน้อยให้เงินมา300ซื้อมา400 คือ
ตื่มหามันเนี่ยเอาตอนแรกมันมีแต่อันนี้เนาะ
เต้นใส่แล้วปะ พ่อให้โคตรรู้อ่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องมากินข้าวน้ำกันจ้ากินข้าวแลงนำกัน <laughs> ไปคูดมันมาแล้วแล้วก็พากันซื้อเนื้อมาย่างแล้วก็มาลวกกินนำกันจ้ะ
เอาใจกินใส่ซอสหรือน้ำ
โดย
สมาชิก คนเก่าคุณแม่คุณป้าพี่น้อย
ได
เอ้ยพี่นก <laughs> แล้วก็
บัว ให้เงินเดียวกันเลย
พ่อใจ แล้วก็พิมพ์จ้ะ
เออ
กินข้าวน้ำกันเด้อ
เอาว่าบ่ไปเนาะ
แล้วก็ทายถึง
มื้ออื่นเขากินไหมมันซื้อเอามาเอาอยู่บ้านพี่
เราจะสองกล่อง ขอบคุณหลายๆนะจ้าที่ติดตามรับชมส่องรถมือนางมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน
อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้หมามีด้วยนะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ